วานนี้นะครับที่สนามบินภูเก็ตต้องบอกว่าเกิดเหตุระทึกครับคุณวรวรรณเวลาผู้ที่โดยสารนะครับใช้สนามบินใช่ไหมครับหรือว่าใช้โดยสารโดยเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคำพูดต้องห้ามเนี่ยเกิดขึ้น่เมื่อวานนี้วุ่นวายอยู่พอสมควรครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของท่าอากาศยานภูเก็ตก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับจากกรณีเหตุผู้โดยสารนะครับพูดคำต้องห้ามบนเที่ยวบินแห่งหนึ่งนะครับของสายการบินที่เดินทางจากภูเก็ตไปดอนเมืองนะครับโดยดำเนินการตามมาตรฐานนะครับฉุกเฉินและมาตรฐาน
ใช ค่ะ
ไอ เค โอ นะครับโดยอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ควบคุมผู้ต้องหานะครับก่อเหตุเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับตรวจสอบสัมภาระทุกชิ้นไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับก็เลยได้มีการนำเครื่องบินนะครับเดินทางออกจากสนามบินภูเก็ตออกตามปกติครับ เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของท่าอากาศยานภูเก็ตครับได้ออกมาชี้แจงกรณีที่ได้รับการแจ้งจากหอบังคับการบินเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ครับโดยมีผู้โดยสารในเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามศูนย์เก้าสอง ของสายการบินเอเชียครับเส้นทางบินภูเก็ตดอนเมืองพูดคำต้องห้ามเกี่ยวกับการขู่วางระเบิดโดยกล่าวว่ามีระเบิดบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนักบินจึงทำการดำเนินการตามแผนฉุกเฉินและมาตรการ ไอ เค โอ นะครับโดยขอนำอากาศยานกลับเข้าจอดณหลุมจอดเพื่อที่จะควบคุมและบริหารจัดการสถานการณ์อย่างมีระบบครับ
ซึ่งก็มีการบูรณาการความร่วมมือกันค่ะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่ของสายการบิน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานภูเก็ต ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต สถานีตำรวจภูธรสาคู ตำรวจท่องเที่ยว โดยได้มีการควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุ พร้อมกับตรวจสอบผู้โดยสารแล้วก็สัมภาระทุกชิ้นอย่างละเอียดแล้วก็รัดกุมแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด สายการบินจึงได้มีการแจ้งให้ผู้โดยสารทั้ง สองร้อย คนนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของของสัมภาระแล้วก็ทยอยขึ้นเครื่อง พร้อมกับเดินทางไปยังปลายทางตามปกติ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสาคูก็มีการควบคุมตัวเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของท่าอากาศยานภูเก็ตเองนะครับก็ยืนยันว่าทุกสายการบินและทุกเที่ยวบินมีการดำเนินการตามมาตรฐานการควบคุมและดูแลความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดตามมาตรฐานความปลอดภัยสากลครับ